เมื่อกี้ผมจะเล่าเรื่องที่ ค้างไว้ก็คือว่า คือในตรอกผมอะ จะเป็นโดยมากจะสร้างกันเป็นบ้านไม้2ชั้นนะ บางคนก็ปูนผสมไม้ อันนี้ย้อนไปประมาณ40กว่าปีก่อนนิดๆนะครับผม ตั้งแต่ผมอยู่กันเด็กๆเป็นเด็กๆเลย พอตอนนี้บ้านเนี่ย ด้านหลังบ้านเนี่ย หลายๆหลายๆมันก็ไม่ถึงกับทุกบ้านเนี่ย คือในตรอกก็จะเป็นซอยตัน นะตอกตันจะมีถนนอยู่ตรงกลาง นะครับ แล้วตอนนี้ ด้านหลังบ้านเนี่ยก็จะมีถนนเล็กๆประมาณรถวิ่งได้คันหนึ่ง นะ
อืม
ก็ ที่บ้านก็จะทำประตูเปิดด้านหลัง ให้เข้าออกด้านหลังได้แล้วก็เปิดรับลม ตอนนี้ด้านหลังเนี่ยเปิดไปเนี่ยก็จะเดินไป ออกถนนด้านหลังออกตอกไปตลาด มันจะใกล้ไม่ต้องไปเดินออกด้านหน้าที่บ้านแม่ก็จะทำไว้ และไอ้ถนนที่ด้านหลังเนี่ย ตอนเด็กๆผมก็ชอบไปวิ่งเล่น ไปเดินเล่นไปเล่นตรงนี้ด้วยแต่ว่า นานๆคือยุคก่อนเนี่ยรถรามันไม่เยอะขนาดนี้ มอเตอร์ไซค์ก็นานๆจะเข้ามาตรอกนี้ครั้งหนึ่งเพราะว่ามันเป็นซอยเล็กๆไง นะครับ ใครไอ
พี่ไอขอโทษ
ปิดไมค์ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็คือ สิ่งที่ออกไปเล่นเนี่ยมันก็คือเป็นเหมือนถนนกว้างๆเด็กๆก็จะสนุก แต่แม่ก็จะบอกไอ้ข้างหลังเนี่ยมันติดกับถนนอะไรเงี้ย ไม่จำเป็นอย่าออกไปเดี๋ยวใครมาจับตัวไปก็จะโดนแม่ขู่ประมาณนี้ นะ แต่มันก็มีจริงๆบางครั้งคนบ้าบางใครต่อใครก็น่ากลัว เขาก็จะบอกแม่ก็จะสอนพี่สาวจะสอนว่าตัวเล็กๆเป็นเด็กอย่าออกไปนะ เดี๋ยวโดนจับไปไม่ได้กลับบ้านนะเกิดมันจับไปทำอะไรต่ออะไร ก็มันก็น่ากลัวอยู่อะแล้วเราก็ไม่อยากจะโดนจับไปไหน แต่พอเริ่มโตเป็นเด็กประถมเริ่มโตขึ้นมาหน่อยก็จะออกไปวิ่งเล่นคือจะมั่นใจว่าเดี๋ยวเจอคนไม่ดีเนี่ย จะวิ่งหนีมันทันไง มีอะไรบางครั้งผมก็เตรียมไม้ บางคนมันก็อาจจะมีมีดมา มีไม้อะไรมาผมก็สู้กับมันถ้าเกิดจวนตัวนะ ก็ตะลุกตุบตับกันแหละในความเป็นลูกผู้ชาย เราต้องมีวิทยายุทธนะครับ และสมัยเด็กๆมันก็จะมีเรื่องไซอิ๋ว มีเรื่องอุลตร้าแมน มีหนังจีนกำลังภายในก็จะดูแล้วก็ฝึกวิทยายุทธจากที่ดูเนี่ยแหละ พระเอกลำดาบเก่งอะไรต่ออะไรมีกระบี่กระบองอะไรหนังจีน ก็เอามาฝึกนะ แล้วเล่าเรื่องผีแล้วทีนี้ ก็จะมีไป มันจะมีลูกฟุตบอลบ้าง ลูกเทนนิสบ้างลูกปิงปองบ้าง แล้วก็บางครั้งก็เป็นแบบส้มเป็นอะไรต่ออะไรเนี่ย คือบ่อยครั้งมันก็ไม่ถึงจะบ่อยมาก เล่นเล่นอยู่หรือถืออยู่เนี่ยมันกลิ้ง ไอ้ที่แบบส้มหยุดส้มหยุดหรือเหรียญเนี่ย ผมก็มีประสบการณ์นี้เหมือนกันนะ สมมุติว่าลูกแอปเปิลลูกส้มกลิ้ง กลิ้งไป แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ว่าถนนที่บอกเลนเดียวเนี่ย มันเป็นแบบปูนนะเทปูน เป็นที่เหมือนของหลังบ้านเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเป็นสาธารณะ เทศบาลมาเทหรือว่า มีคนรวยมีคนอะไรเขาเทเพื่อทำถนนเข้าออก นะครับให้รถวิ่งง่าย มันลืมแล้ว นะ ก็จะเป็นหรือแต่ละบ้านร่วมหุ้นกันเท มันเหมือนสมัยนั้นก็จะมีคนที่แบบมีสตางค์เนี่ย และเขาจำเป็นต้องใช้ถนนเนี่ยในการขนสินค้าขนของเนี่ยเขาก็อาจจะเป็นเจ้าภาพเททั้ง ตั้งแต่หน้าทางข้างถนนจนถึงท้ายถนนนี้ นะครับ ก็อย่างนี้คือ มันเป็นปูน เคยมีของบางอย่าง หล่นแล้วก็กลิ้งไป ข้างๆที่อยู่ด้านหลังกำแพง ของอีกฟากหนึ่ง มันจะเป็นร่องน้ำร่องน้ำนี่กว้างประมาณศอกหนึ่งนะความกว้างของร่องน้ำกว้างประมาณศอกหนึ่ง แล้วก็จะมีน้ำที่มาจากห้องน้ำน้ำของเสียนะ ที่เทลงมา ก็มันก็ไม่ค่อยเยอะมันจะประมาณสัก เนี่ยประมาณเนี้ยความสูงเนี่ยประมาณเนี้ย บางครั้งก็เกือบจะแห้งแต่โดยมากจะอยู่ประมาณนี้ ตอนนี้คือ ถ้ามันหล่นไป มันก็จะต้องแบบบางครั้งก็จะมีลูกน้ำอะไรมันน้ำเสียนะ มันจะเหม็นบางครั้งบางที่ ก็จะแบบตกใจ เวลามันกลิ้งไปเนี่ย ดู พลังงานแรงส่งที่มันหล่นแล้วมันกลิ้งไปเนี่ย มั่นใจเลยว่าตกล่องแน่นอน แต่เวลาที่ ผมต้องการความช่วยเหลือจากสิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งลึกลับ ผมก็จะพูดเลยว่า ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยช่วยทำให้สมมุติเป็นลูกแอปเปิลนะหรือส้มนะ ช่วยทำให้ส้มหยุดหน่อยอย่าล่นอย่าล่น มันคือตอนเด็กๆผมจะ ก็โตๆมาก็มีบ้าง สัมผัสได้ บางครั้งมีเสียงมาบอก ไม่ต้องกลัวเป็นเสียงผู้หญิงก็มี ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวหนู เดี๋ยวจะหยิบมาให้ บางครั้งไม่ใช่แค่หยุด ไม่ใช่แค่หยุด มันกิ้งกลับมาด้วย อันนี้เรื่องจริงเรื่องจริง ไม่ใช่ไปจำเรื่องส้มหยุด ของอะไรนั่นชื่ออะไรเขาชื่ออะไรที่เล่าเรื่องส้มหยุด คืองี้ตอนที่ผมดูเขาเล่าอ่ะ ออกรายการ โทรทัศน์ผมก็นึกในใจเฮ้ย เหมือนผมเคยเจอเลยแบบนี้แหละ ตอนนี้ผมก็นึกก่อน บางคนมีอย่างนี้ อันนี้ผม ไม่ขอ พาดพิงอะไรถึงใคร แต่เล่าไว้เป็นอุทาหรณ์ เป็นวิทยาทาน บางคน ไม่บอกด้วยว่าใครพูดกว้างๆแล้วกันเดี๋ยวเขามาฟ้องผม เอาเป็นว่า ลืมไปว่าผมไม่ได้พูดถึงใครนะ ผมกล่าวลอยๆบางคนเนี่ยอย่างในแอปฟ้าเฟซบุ๊ก คุยกันไปคุยกันมาใช่ไหม แล้วบางครั้งผมก็เอ้ยวันนี้อยากเล่าเรื่องผี ผมก็พิมพ์ไป เคยมีดาราบางคน เฮ้ยเรื่องนี้น่ากลัวดีจัง แล้วบางครั้งในกลุ่มบางกลุ่มก็เป็นกลุ่มเล่าเรื่องผี คนดัง มีชื่อเสียง เขาก็อยู่ในกลุ่ม เขามาอ่าน หรือบางครั้งเขามาขอเราเป็นเพื่อน เราไปขอเขาเป็นเพื่อนคือผมก็ เป็นศิลปินนักแต่งเพลงผมก็อยากให้คนรู้จักผลงานเยอะๆตั้งแต่ มันมีแรกๆไอ้สื่อออนไลน์สื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook อะไรต่ออะไรนะ ก็จะแบบ ขอเขาเป็นเพื่อนบ้างเขามาขอแล้วบ้างเราก็จะเป็นเพื่อนกับเขา แล้วเวลาที่ผมโพสต์ไปเนี่ย มันก็เป็นเรื่องผี แล้วบุคคลพวกเนี้ย เขาเข้ามาอ่านเข้าใจไหมเขามาอ่าน บางคนนะ แต่บางคนดีบางคนให้เกียรติก็จะมาขอกันว่า เดี๋ยวจะไปออกรายการตี 10ขอเล่าขอเอาไปเล่าตอนนั้นไม่แน่ใจว่ายังเป็น4 ทุ่มสแควร์หรือเปล่า ขอเอาไปเล่านะ ผมก็อ่านได้ครับไม่เป็นไร ก็มีเคยให้ไปก็มีนะ ไม่ขอชื่อว่าเขาคือใคร แล้วอย่างบางคน พิมพ์บางเรื่องเขาก็อาจจะมาอ่านแล้วเขาก็ อาจจะขโมยแบบ ขโมยเรื่องราว เอาไปเล่าแล้วก็ บอกว่า เป็นเรื่องของตัวเอง อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ผมพูดกว้างๆนะไม่ได้ว่าใครนะเข้าใจนะ ก็ ฟังหูไว้หูจริงไหมคุณติ๋ม อย่างคุณติ๋มเนี่ยชอบสงสัยว่า มีบางคนมาพูดเจอผีเหมือนกันเลยเนี่ยก็คิดว่า โดนเขาหลอกหรือเปล่าใช่ไหม แต่บางคนถ้า คือต้องการชื่อเสียง มันมีอยู่นะในโลกเนี่ยใช่ไหม คนที่ ซื่อสัตย์สุจริตไม่โกหกใคร ซื่อตรงต่อตนเองและผู้อื่น เขาก็จะมีเกียรติและศักดิ์ศรี แต่บางคนที่ ไม่ซื่อ เขาเห็นอันนี้เป็นผลประโยชน์ อันนี้เป็นจะทำให้ตัวเองดังขึ้น เขาก็สวมรอยเลย อันนี้ผมไม่ได้ว่าใครนะไม่ได้ว่าใคร นะครับไม่ได้ว่าใครทั้งสิ้นนะ ไม่ต้องบันทึกหรือจำแล้วมาฟ้องผมนะไม่ต้องนะ <laughs> คุณเป้ยบอกแทบทุกคนแหละครับ อ่ะ ก็ นี่แหละเหตุการณ์ที่หลังบ้านออกไปเล่นแล้วก็ มีบางครั้งเป็นเหรียญ เป็นลูกปิงปอง เป็นลูกเทนนิส เป็นส้ม เป็นผลไม้ เป็นแอปเปิ้ล กิ้งไปจะตกล่องแล้วก็ พอตั้งจิตนิ่งๆช่วยด้วย ก็จะมีสิ่งลึกลับ ผมก็เดาว่าเขาอาจจะเป็นเทวดา หรือ เป็นวิญญาณดีอาจจะเป็นผีที่ดีก็ได้ที่เขาก็มีฤทธิ์ และแต่ว่าบอกทุกคนนะจะใช้งานพวกนี้ ให้เราอุทิศแผ่ส่วนบุญให้เขาไปก่อนเลย แล้วก็บอกเขาว่าช่วยด้วยช่วยด้วย คือผีเขาวุบเขาก็จะถึงตรงนั้นเลย แต่ก็จะมีประเภทแบบไปเล่นอยู่ข้างคลองเจดีย์บูชา สวัสดีคุณทอยครับผมคุณทอยเคยเจอผีไหมครับ ข้างคลองเจดีย์บูชาแล้วก็ เหรียญหรืออะไรบางอย่างกิ้งจะหล่นคลอง ก็จะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือวิญญาณหรือผี ช่วยด้วยอย่าให้มันหล่น มันหยุด จริงๆต้องพุ่งลงไปแล้วมันหยุด หยุดอย่างนี้สมมุติว่ากิ้งเนี่ยเรา เคยเห็นเหรียญที่มันตั้งขึ้นมันกิ้งไปใช่ไหม แรงที่มันส่งเนี่ยมองด้วยตาเนี่ยรู้ ว่าตกคลองแน่นอน นะตกแน่นอน แต่พอตั้งจิตอธิษฐานปุ๊บมันล้มเลยทันที ทั้งที่ พลังงานมันยังไม่หมด แรงส่งแรงเหวี่ยงแรงหมุน มันยังไม่หมด นะครับ อ่ะ มีใครเจอผีเชิญขึ้นมาเล่านะครับสวัสดีคุณตันตันนะครับผม มีใครชื่อกวงกวงไหมครับ ชื่อตันหรือตันคุณตันตัน คงไม่ใช่คืนชื่อตุนตุนนะครับผม รอครับคุณกัลยาเปิดไมค์คุยกันได้นะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม คุณเป้ยบอกว่าแป๊บเดียว40ปีแล้วอายุนะครับผม ผมแป๊บเดียวก็52แล้วผมเกิดปี15 2515จำได้ว่า รู้สึกเหมือนเมื่อวานนี้ยังเป็นเด็กประถมอยู่เลย เมื่อวานนี้ยังเป็นเด็กมัธยมต้นมัธยมปลายอยู่เลย เมื่อวานนี้ยังเรียนปริญญาตรีเจอเพื่อนอยู่เลยในความทรงจำแต่อย่าไปคิดมากครับ ผ่านแล้วผ่านเลยอยู่กับปัจจุบันครับไม่ต้องย้อนอดีตอะไรไปเยอะ เว้นแต่มีความจำเป็นต้องไประลึกนึกถึงอะไรบางอย่างนะ โดยเฉพาะเรื่องเศร้าๆเนี่ย เราไม่ต้องหมุนวนใจไป จมปลัก อยู่กับอดีตอันขื่นขมหมองหม่น นะครับ มันทำให้เสียสุขภาพจิต แล้วสังเกตไหม เวลาเราเจอเรื่องเศร้าๆเราคุยอะไรกับใครเศร้าๆเนี่ย ร่างกายภูมิคุ้มกันเราจะลดลงเห็นไหม คุยคุยพูดพูดขี้มูกแตกน้ำตาไหล ร้องไห้เสียใจแล้วพอลองสังเกตนะ ยิ่งช่วงนั้นนอนน้อยพักผ่อนไม่เยอะนะ เดี๋ยวแป๊บเดียวไม่สบายสังเกตป่ะ อันนี้เรื่องจริงผมดูสังเกตตัวเองมา แล้วหลังจากนั้นก็รู้เลยว่า ต้องทำจิตให้เข้มแข็ง อย่าจมกับเรื่อง หม่นหมองไม่ผ่องใส นะครับ จริงครับเร่งปฏิบัติธรรมครับคุณเป้ย อย่างนี้ตอนนี้ผมก็ เริ่มเดินจงกรมมากขึ้น นะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะ ทำสมาธิภาวนา สวดมนต์อะไรต่ออะไร คือเคยเคร่งแบบ แต่ตอนนี้ผมมีเป่าขลุ่ยไลเล่นดนตรีอะไรมันจะ ตรงเนี้ยแหละมันทำให้จิตกระเพื่อมนะ ความสงบของจิตมันจะลดลงนะพระพุทธเจ้าก็เลย ศีลแปดใครต้องการบรรลุธรรม มากขึ้นอย่างรวดเร็วเนี่ย ในศีลแปดจะมี ห้ามขับร้องประโคมดนตรี นัจจคีตวาทิตวิสูกทัศนะมาลาคันนะ มาลาคันทะ ดารณะ อะไรไม่รู้เหมือนกันยาวอนัตถาวาอันนี้ผมมั่วแล้วเป็นคำศีลแปด ยาวข้อนี้ถ้าไม่ได้ท่องนานๆลืม มีใครท่องได้ไหม คุณกัลยามีอะไรจะพูดคุยไหมครับผม ก็ขั้นนิดหนึ่ง40 ยูสใครอยากจะ กินน้ำพริกแมงดาอร่อยรสเลิศผมให้เป็นที่หนึ่งของประเทศไทยเลยนะ ทักคุณกัลยาได้เลยนะครับช่องเล็กนะครับ อร่อยสุดๆแล้วคุณจะติดใจตอนนี้ FC ลูกค้าน้ำพริกแม่เล็กเริ่มเยอะมากมายแล้วก็ สั่งแล้วสั่งอีกตอนนี้คนสั่งเยอะสุดกี่โลครับคุณกัลยา
12 โลค่ะ
12 กิโลเลยนะครับคิดดูแล้วกัน ผมก็เป็นลูกค้าประจำ
จะมีต่อ 20
อ่ะใครอยากจะขึ้นมาสอบถามพูดคุยเรื่องผีอะไรต่ออะไร มีอะไรสงสัยคาใจขึ้นมาได้นะครับถ้าผมช่วยคลี่คลายได้ จะช่วยนะครับผม แต่ถ้าช่วยขี้อย่างเดียวก็ไม่มีคลายไม่เอานะครับไม่ช่วยแบบนั้นนะครับ คุณติ๋มขึ้นมาพูดต่อได้นะครับผมเพราะว่าคุณติ๋มนี่คุยเก่งมากนะครับเชิญนะครับ มีโอกาสคุยกันใหม่นะคะ ครับผมได้ครับเหนื่อยแล้วนะครับ คุณติ๋มเขาเหนื่อยแล้วนะครับ ตอนนี้อาจจะไปเอาออกซิเจนมาครอบจมูกอยู่ก็ได้นะครับ <laughs> ขำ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 แซวเล่นนะอย่าคิดมากแซวเล่น อ๋อนี่ในศีลข้อ8เนี่ย ข้อที่ห้ามขับร้องประโคมดนตรีเนี่ยอยู่ข้อที่7ผมบอกทุกคนเลยนะถ้าใครหวังจะก้าวหน้าในการประพฤติปฏิบัติธรรม อยากเห็นผีเร็วขึ้น อยากเห็นเทวดา อยากมีคุณวิเศษ อยากอะไรต่ออะไรพวกนี้ ถือศีล8ครับ ยิ่งละกามกิเลสทางโลกได้มากเท่าไหร่ คุณก็จะจิตสงบนิ่งแล้วก็ละเอียดอ่อนแล้วก็ จะได้สัมผัสเรื่องพวกนี้เร็วขึ้นเท่านั้น นะครับก็ อันนี้เป็นประสบการณ์ของผมนะเวลาเคร่งมากๆเนี่ย ศีล8เนี่ย จะมีสัมผัสอะไรที่ มากกว่าศีล5แล้วก็จะย่นระยะเวลาในการ ทำให้จิตสงบ เชิญครับคุณติ๋มเชิญครับ เดี๋ยวผมขอพูดศีลข้อ7นัจจะคีตวาทิตวิสูกทัสนะ มาราคันทะวิเลปนะธารณะมันตนะวิภูสนัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ คือการเว้นจากการฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรี และดูการละเล่น ชนิดเป็นข้าศึกต่อกุศล และ ยกเว้นการประดับประดาร่างกายด้วยดอกไม้ของหอม เครื่องประดับเครื่องทา เครื่องย้อม นี่ คือให้ละกิเลสขนาดนี้เลยนะ เชิญคุณติ๋มครับเปิดไมค์ขึ้นมาคุยเลยครับผมสงสัยเลยครับ ช่วยคลี่คลายจากประสบการณ์นะผมก็ไม่ใช่คนที่มีอภิญญารู้เห็นอะไรในขณะนี้นะ คุณต้นอ้อขอไปนอนราตรีสวัสดิ์ครับผม ถามได้เลยครับ คุณติ๋ม เปิดถามได้เลย เปิดไมค์ถามได้เลยครับ
เปิดแล้วนะฮัลโหลได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับหยุดนี่เดี๋ยวผมขอบันทึกไว้ก่อน